เกียร์ออโต้เข้าใหม่นะครับ ไมล์แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ได้ประตูดูดด้วยนี่ประตูดูดจะเป็นแบบนี้เหล็กสี่แท่งแบบนี้นะครับเป็นประตูดูดได้เบาะใหญ่ๆนั่งสบายๆโซฟาใหญ่สีเทาเข้มทำความสะอาดง่ายๆเหมาะใช้ในครอบครัวเลยเกียร์ออโต้สีขาวแถวหลังพับได้นะครับใส่ของได้เยอะๆเลยได้เป็นเกียร์ออโต้นะไมล์แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะโอ้โหสมุดคู่มือมีให้ครบนะ warranty book นะครับคู่มือการใช้บริการนะครับแล้วเอกสารประกันชั้นหนึ่งคู่มือการใช้รถมีให้ครบเลยพี่ท่านไหนสนใจห้ามพลาดแล้วแหละ ดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถตู้ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ทีเด็ดอีกแล้วนะครับเข้ามาใหม่รถตู้ Toyota Commuter ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะเพิ่งเข้าใหม่เมื่อวานนี้เองรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสภาพก็จะเลอะๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ เก็บงานปรับสภาพให้นะครับติดต่อผมโดยตรงนะครับที่ช่องนี้นะครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะติดต่อผมโดยตรงสำหรับรถตู้ ให้ข้อคำแนะนำนะแล้วก็ให้ดอกเบี้ยพิเศษกับพี่ๆได้อย่างแน่นอนอย่างคันนี้นะครับถ้าพี่ๆต้องการผ่อนสี่ปีนะผมหาดอกเบี้ยพิเศษให้พี่ๆได้ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หกเอ่อห้าปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า หกหรือเจ็ด หกปีนะได้ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเบาๆถ้าพี่ๆดาวสักแสนหนึ่งนะ อ่าผ่อนหกปีนะครับอ่าประมาณ หนึ่งแสนเอ่อ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับขออภัยครับดาวหนึ่งแสนผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน นะถ้าผ่อนห้าปีดาวหนึ่งแสนผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับสนใจทัก ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ รถตู้ออโต้นะครับสีขาวเบาะนะครับภายในนะครับแถวแรกเป็นสามที่นั่งแถวที่สองเป็นสามที่นั่งแถวที่สามเป็นแบบพับนะอเนกประสงค์วางของได้นะครับใช้ในครอบครัวเหมาะเลยนะเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ราคาเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น นะครับเลขไมล์ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะพี่ท่านไหนสนใจนะต้องรีบติดต่อแล้วแหละเพราะมันน่าจะมาเร็วไปเร็วนะคันนี้ อ่ะมาดูนะครับ ด้านหน้านะครับไฟแบบ multi reflector ปรับระดับได้นะครับกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะมีไฟสปอตไลท์นะครับส่องสว่างตอนกลางคืนนะเวลาเราเดินทางไกลๆตอนกลางคืนเนี่ยมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับสีขาวๆแบบนี้นะครับแต่รถคันนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้เก็บงานนะครับเพิ่งเข้าเมื่อวานนี้เองก็จะมีร่องรอยเป็นเรื่องปกตินะสำหรับรถมือสองแต่เพชรยนต์นะเราไม่ได้ขาย สภาพเดิมๆเราขายรถเก็บงานให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะซุ้มล้อเนี่ยต้องบอกแล้วร่องรอยปกติ ไม่มีรอยคดไม่มีรอยงอนะครับเรื่องจากมันเป็นสีขาวนะเดี๋ยวเราจะทำ เก็บงานสีให้นะครับก็มีร่องรอยการใช้งานเป็นเรื่องเรื่องปกตินะแต่เช็คแล้วกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับภายในก็สวยๆแบบนี้และที่สำคัญนี่ทีเด็ดเลยโอ้โหสมุดคู่มือการใช้บริการนะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะมีทุกอันเลยนะครับ สมุดคู่มือนะครับแล้วก็นี่ครับเอกสารประกันนะเอกสารรับประกันคุณภาพรถมีให้ครบนะครับเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานของไทยโอลิกนะครับประวัติศูนย์พวกนี้เข้าเก็บงานนะครับ เข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกอย่างนะเช็คระยะตามรอบนะครับทุก หนึ่งหมื่น กิโลที่ศูนย์นะครับ อ่ะโอ้คันนี้มีเป็นประตูดูดด้วยนะครับเขาติดประตูดูดให้แล้วนะครับนี่ประตูดูดจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีประมาณสี่ก้านแบบนี้ ประตูดูดนะครับปิดเบาๆครับเดี๋ยวมันดูดเข้ามาเข้าไปเองนะครับ นี่ครับโครงสร้างเดิมๆนะต้องบอกเลยว่ามันจะมีรอยแบบเลอะๆหน่อยนะครับรถมันเพิ่งเข้ายังไม่ล้างเลยนะแต่รถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะถ้าตรวจพบเจอยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้ให้พี่ๆพลาดกันมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับ นี่ด้านหลังก็เลอะๆหน่อยนะครับ รถมันเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างเลยผมสัญญาคันนี้นะครับถ้ามันเกิดยังไม่ติดจองขึ้นมานะ ปรับสภาพเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายให้พี่ๆชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่คาดว่าน่าจะมาเร็วไปเร็วนะครับเพราะตลาดรถตู้ตอนนี้นะมองหาเกียร์ออโต้เยอะมากนะนานๆจะเข้ามาทีนะครับและที่สำคัญนะเกียร์ออโต้เนี่ยไมล์น้อยๆแบบนี้เนี่ยโอ้โหไม่เห็นมาตั้งแต่สองสามเดือนแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์เป็นแค่ห้าหมื่นหนึ่งนะสนใจติดต่อผมศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับอยู่จังหวัดไหน ก็ส่งไฟแนนซ์ไปจัดได้นะครับคันนี้ดาวหนึ่งแสนผ่อนเอ่อห้าปีนะครับอยู่ที่แสนหมื่นห้าดาวหนึ่งแสน ผ่อน หกปีนะครับอยู่ที่หมื่นสามนะสนใจทักไลน์หาผมได้เลยอ่ะมาดูผิวพรรณนะครับฝั่งนี้กันอ่ะเดี๋ยวเราล้างขัดสีให้นะครับเราเก็บงานให้นะเราไม่ได้ขายรถสภาพนี้นะเราขายรถที่ปรับสภาพแล้วนะครับ อ่ะยางนะครับได้เป็นของดันลอบนะยางยางดันลอบนะล้อกระทะนะครับแบบเดิมๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า นี่ภายในนะครับด้านหน้าก็ได้เป็นเบาะหนังนะเป็นสีออกเทาเข้มนะครับ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไมล์ห้าหมื่นนะครับเห็นแล้วตกใจเลยนะครับไมล์น้อยมากๆสวยมากๆนะครับแบบนี้นะครับวิทยุนะครับแอร์นะครับ ใช้งานได้ปกติคันนี้นะต้องบอกเลยว่า นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดโอ้โหชึ่งเดียวติดนะครับใช้งานได้ยาวๆอย่างแน่นอนนะคุ้มสุดๆไมล์ห้าหมื่นนะครับเราก็ได้เป็น เบาะนะครับ วี ไอ พี นะ นี่เบาะ วี ไอ พี แบบนี้นะครับ สนใจทักไลน์ผม ไอ ดี พี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องโดยสารกันนะครับอีกรอบนะพาไปชมห้องโดยสารนานๆที่จะเข้ามานะครับอยากให้พี่ๆนะครับได้เอาไปใช้งานกันนะครับ อ่ะเบาะนะสามแถวเก้าเอ่อสามแถวนะสิบที่นั่งหรือเปล่าเพราะว่าข้างหลังเป็นแบบพับได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเบาะเนี่ยสภาพดีๆโอ้โหแน่นๆเลยนะครับแน่นๆแบบนี้เลยอ่ะสนใจทักไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสองนะครับหรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อ่ะภายในมีม่านมีอะไรให้ครบหมดแล้วนะครับ มีม่านมีอะไรครบหมดแล้วนี่คอนโซลนะครับสีดำๆนะมีเก๊ะมีสตูให้นะครับมีเก๊ะมีสตูให้แล้วครบๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนานๆจะเข้ามาทีอุปกรณ์คู่มือการดูแลรักษานะครับใบเอกสารประกันของเดิมนะยังอยู่ครบๆแอร์แบ็กมีให้สองใบนะครับปลอดภัยนะใช้งานในครอบครัวก็ได้สีขาวๆแบบนี้ นี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย มีม่านอะไรให้ครบหมดแล้วนะอันนี้เป็นสภาพดิบๆเดิมๆที่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับเบาะนั่งสบายๆนะเบาะ วี ไอ พี ใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมพานะครับมามาดูโครงสร้างดีกว่าอ่ะไม่ค่อยได้เปิดนั่งหลังต้องขออภัยนะครับโครงสร้างนะก็เดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆนะตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับแบบนี้นะครับไม่มีรอยโป๊สีไม่มีรอยทำใหม่นะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวดึงฝั่งนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คจะอยู่ครบเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับแต่จะเห็นยากนิดนึงนะรถมันเป็นสีขาวนะถ้าสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเห็นง่ายกว่านี้ นะครับสวยๆเลยนะครับรอยข้อต่ออะไรอยู่ครบๆนะครับนี่รอยหนีบนะที่บอกเลยว่าสีเดิมนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอันนี้เขาจะหนีบตัวโครงสร้างนะแล้วเขาก็ไปจุ่มในบ่อสี จะมีรอยสีเหล็กแบบนี้นะครับเว้นเอาไว้ถ้าไม่มีคือมันทำมาทั้งคันนะครับอันนี้มีนะครับสีเดิมแน่นอนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมนะไปเปิด ด้านท้ายให้พี่ๆชมกันดีกว่า มาเปิดท้ายกัน อึ๊บนี่เบาะมันเป็นแบบพับนะครับเบาะเป็นแบบพับ เบาะเป็นแบบพับแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะมาดูนะครับไฟโอ้โหไฟท้ายแท้เดิมนะพาร์ทโตโยต้านะไทโคอิโตะนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยๆแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนอยู่ครบๆนะปั๊ม L ปั๊ม R นะครับอยู่ครบๆเลยท้ายเดิมแล้วก็สวยมากๆคันนี้ ถ้าสนใจต้องรีบทักไลน์หาผมแล้วแหละศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับคันนี้นะครับผ่อนเบาๆนะหมื่นกว่าบาทนะหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆนะแล้วแต่ปีที่พี่ๆเลือกนะครับหมื่นสามนะก็เอ่อหกปีหมื่นห้าก็ห้าปีนะดาวแสนหนึ่งนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นี่เบาะพับได้นะครับเบาะเบาะพับได้แบบนี้ นี่มีเอ่อพรมกระดุมนะปูให้แล้วนะครับ นี่ มีเอ่อเขาเรียกว่าแอร์ลาวนะปกตินะครับไม่ได้แบบทำเป็นแอร์บัสนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะเดี๋ยวเราไปชมนะ ห้องเครื่องดีกว่านะห้องเครื่องกับเอ่อตัวด้านหน้านะไปดูดีกว่าว่าพวกอินเตอร์พวกอินเตอร์คูลเลอร์อะไรเงี้ยครับเป็นไงบ้างนะครับสภาพสวยเดิมดีหรือเปล่า เปิดให้พี่ชมกันนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานของไทยโอลิกนะที่ปลดระวางนะครับไม่ใช่รถบ้านไม่ใช่รถเอกชนนะครับอ่ะมาดูภายในนี่สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบๆนะน็อตแก้มเดิมๆนะมีรอยเลอะหน่อยนะครับแต่เรารู้ว่าเดิมนะครับนี่ไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะนะครับสำหรับแก้ม ไฟหน้าแท้เดิมไทโคอิโตะนะครับคานหม้อน้ำนะตรงๆนะครับไม่มีรอยแงะไม่มีรอยแกะอินเตอร์คูลเลอร์ล่ะโอ้โหตรงๆนะไม่มีล้มไม่มีชนมาแน่นอน นะครับรอย mark สีรอยอะไรต่างๆอยู่ครบๆเลยนะครับไม่เคยแกะนะครับนี่ mark สีนะตัวหม้อน้ำไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับครบเลยนะ นี่ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะ mark สีอะไรอยู่ครบๆนะไฟหน้าแท้เดิมนะยี่ห้อไทโคอิโตะ ขนาดรถยังไม่ล้างยังสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จอะสวยแจ่มแน่นอนถ้าใครรอนะอาจจะไม่ทันนะต้องรีบจองจองยังไงนะครับ add ไลน์ผม ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสองนะครับ add มาจองนะครับมาได้นะครับเดี๋ยวผมให้ไฟแนนซ์นะไปจัดถึงบ้านเลยพี่พี่อยู่จังหวัดไหนนะภูเก็ตเชียงใหม่ เอ่อภาคอีสานเดี๋ยวจัดให้นะครับนี่ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับคู่มือครบครบแบบนี้นะครับโอ้โห รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคู่มือครบครบแบบนี้อ่ะมาดูห้องเครื่องกันบ้าง แจ่มหมดแล้วห้องเครื่องจะแจ่มไหมนะครับ อ่ะ นี่เสียงเครื่องยนต์ปกตินะ ห้องเครื่องดูอะไรบ้างนะดู mark สีก่อนเลยนะครับรอย mark นะยังมียังไม่เคยขยับนะอ่าเครื่องยนต์ของเดนโซ่ปกตินะเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ สามพัน เกียร์ออโต้ สี่ speed นะถ้าเป็นเกียร์ manual จะห้า speed นี่แผ่นเพจนะครับอยู่ครบๆไม่เคยมีรอยแกะไม่เคยมีรอยไขนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวเราเช็คให้นะครับแต่ตะเกียร์ชึ่งเดียวติดนะน่าจะใช้ได้อีกนานเลย อ่ะพี่ท่านไหนสนใจทักไลน์ ไอ ดี พี เค หนึ่งห้าสอง นะครับหรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับติดต่อผมนะเป็กผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือนะครับจะมาดูนะครับมาที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีนะครับเดี๋ยวผมรอต้อนรับเองนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับทุกส่วนเลยนะถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้นะ อ่ะรถตู้ตอนนี้มีเข้ามาเยอะนะครับแต่เกียร์ออโต้เนี่ยมีคันเดียวคือคันนี้นะครับสีขาว อ่าไมล์น้อยด้วยนะไมล์แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ผ่อนเบาๆนะดอกเบี้ยนะถ้าพี่ๆจะผ่อนสักสี่ปีดอกเบี้ยผมหาได้ สองจุดห้าเก้า ห้าปี สองจุดเจ็ดเก้า หกปีได้ สองจุดเก้าเก้า รถตู้ไม่มีเจ็ดปีนะครับสำหรับธนาคาร ธนชาติเจ็ดปีมีธนาคารอื่นนะครับเช่นทิสโก้กรุงศรีแต่ดอกเนี่ยต้องบอกเลยว่า หกเปอร์เซ็นต์ up นะครับแพงนะผมเลยแนะนำถ้าผ่อนรถตู้มาธนชาตินะครับดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะอันนี้เข้ามาพร้อมกันนะครับโอลิกเหมือนกันด้วยนะครับ ของรถหน่วยงานของไทยโอลิกปลดระวางเหมือนกันนะครับโม่งน้อยนะต้องบอกแล้วโม่งน้อยคันนี้นะ ปีสิบแปดนะครับโม่งน้อยแบบ ตัวตู้ทึบนะก็มีให้เดี๋ยวจะรีวิวด้วยนะครับโอเควันนี้นะครับขอตัวก่อนพี่ๆชอบนะรบกวนกดไลค์กด subscribe นะครับพี่จะได้ไม่พลาดรถสวยๆเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ